สวัสดีครับ ผมนายเทพทัศน์ สิมหลวง วันนี้มานำเสนอ รายวิชา ผู้นำการพัฒนาภาคการเกษตรนะครับ รหัส 01001317 นะครับ ไฮโดรโปนิกแนวตั้งนะครับ ความเป็นมาของไฮโดรโปนิกแนวตั้งนี้เป็นการปลูกพืชโดยที่ไม่ใช้ดิน ซึ่งใช้กันมาหลายทศวรรษแล้วนะครับ โดยเริ่มจากชาวบ้าน นิปิโลนเนบิโลนนะครับ และชาวอียิปต์โบราณที่ใช้วิธีการปลูกในสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมสำหรับในการใช้ดิน ระบบไฮโดรโปนิกแนวตั้งเนี่ยเป็นการพัฒนาเนื่องจาก ไฮโดรโปนิกแบบดั้งเดิม มีจุดประสงค์หลักคือการ ใช้พื้นที่อย่างมี ประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะเมืองที่มี พื้นที่จำกัดนะครับ ข้อดีของไฮโดรโปนิก แนวตั้งนะครับ คือ 1. ประหยัดพื้นที่ การวางพืชในแนวตั้งทำให้พืชสามารถ ปลูกได้ง่ายขึ้น และเป็นการจำกัดพื้นที่เหมาะสำหรับเมืองใหญ่หรือพื้นที่ขนาด เล็กนะครับ 2. ประหยัดน้ำไฮโดรโปนิกใช้น้ำน้อยกว่าการปลูกพืชแบบดั้งเดิม เนื่องจากน้ำถูก เวียนหมุนกลับมาใช้ใหม่ได้ 3. การ เจริญเติบโตเร็ว พืชที่มีระบบไฮโดรโปนิกมักจะโตเร็วกว่า เนื่องจาก ได้รับสารอาหารในปริมาณที่เหมาะสม และสม่ำเสมอนะครับ ข้อ 4 ความ สะอาดและสุขอนามัยนะครับ ไม่มีการใช้ดินทำให้ลด ปัญหาการปนเปื้อนของเชื้อโรคและศัตรูพืชจากดินนะครับ 5. การดูแลรักษาง่าย ลดภาระในการกำจัดวัชพืชและก็ปัญหาศัตรูพืชนะครับ 6. การควบคุมสภาพแวดล้อม เนี่ยสามารถควบคุมแสงอุณหภูมิและความชื้นได้ง่ายทำให้เหมาะสำหรับ ปลูกพืชทุกชนิดนะครับ ข้อเสียนะครับก็ 1 ต้นทุนเริ่มต้นเนี่ยสูง การตั้งระบบไฮโดรโปนิกแนวตั้งเนี่ยต้องการ การลงทุนที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับการปลูกแบบดั้งเดิม 2. ความสามารถเอ้ยโทษครับ 2. ความรู้และเทคโนโลยี ต้องการความรู้และ เทคโนโลยีมากกว่า การปลูกพืชในดิน ผู้ปลูกต้องมีความเข้าใจใน ระบบการให้น้ำและสารอาหาร รวมถึงการควบคุมสภาพแวดล้อม 3. ความเสี่ยงการ ขัดข้องของระบบนะครับ หากระบบให้น้ำและสารอาหารเนี่ยขัดข้อง อาจทำให้พืชเหี่ยวเฉาได้ เนื่องจากพืชไม่มีดินเป็นแหล่งอาหาร และแหล่งน้ำสำรองนะครับ ข้อ 4 การบำรุงรักษา ระบบ ต้องการบำรุงรักษาและตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อลดความเสี่ยงของการสะสมตะกอนและการปนเปื้อนครับ ต่อไปก็เป็นการใช้งานและ แนวโน้มในอนาคตนะครับ การเกษตรในเมืองเนี่ยเป็นที่นิยม ในพื้นที่เมืองเนื่องจากใช้พื้นที่น้อยและสามารถติดตั้งในอาคารหรือระเบียงได้ การผลิตอาหารอย่างยั่งยืน เนื่องจากการประหยัดน้ำและทรัพยากรทำให้ทางเลือกที่ดีที่สุดในการเกษตรที่ยั่งยืนนะครับ ข้อ 3 ก็การใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ระบบเซ็นเซอร์ และการควบคุมอัตโนมัติ ถูกนำไปใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพและลดการใช้แรงงานนะครับ สรุปไฮโดรโปนิกแนวตั้งเป็นวิธีการปลูกพืชที่มีประสิทธิภาพสูง เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัด และให้ผลผลิตรวดเร็วและคุณภาพสูง อย่างไรก็ตามการลงทุนและความรู้ทางเทคโนโลยีที่มากกว่าพืช การปลูกพืชแบบทั่วไปโดยรวมเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการการเกษตรในเมืองและพื้นที่น้อยนะครับ ขอบคุณครับ